ส่วนเทคนิคนะคะก็ดัชนียังคงไหลลงต่อเนื่องนะคะ ถ้าดูแท่งเทียนก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ที่เป็นแท่งสีแดงๆนะคะ ก็สอดคล้องกับ indicator ตัวหลักๆ ที่ให้สัญญาณขายออกมานะคะ ถึงแม้ว่าจะเข้าใกล้เขต oversold แล้วก็ตามนะคะ ก็ยังให้น้ำหนักทางลงอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่เกิดสัญญาณฟื้นตัวใดๆนะคะระยะสั้นเนี่ยเราแนะนำเป็น wait and see นะคะ รอสัญญาณจากเครื่องมือในกราฟรายวันก่อนนะคะ โดยที่ถ้าหากว่าจะดูเนี่ยแนวรับจะอยู่แถวๆประมาณ 1352 กับ 1337 ซึ่งตรงนั้นเนี่ยต้องดูสัญญาณอีกทีหนึ่งนะคะ แนวต้านวันนี้จะอยู่ที่ 1370 กับ 1380 Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว ESSO นะคะ ESSO นี่ก็ราคาที่ผ่านมาไม่ทำ new low นะคะ มองภาพเป็นการยืนบนแนวรับตามเส้น trend line ได้ ส่วนเครื่องมือทางเทคนิคก็ปรับค่าขึ้นนะคะ ต่อเนื่องแนวโน้มดีนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีโอกาสนะคะเหวี่ยงตัวขึ้นนะคะ ทดสอบแนวต้านประมาณ6.90 บาทกับ7บาท10 สตางค์นะคะ ช่วงนี้ก็เล่นสั้นๆไปก่อนนะคะ แนวรับที่6.55 บาทแล้วก็cut loss ที่6.50 บาท ถัดมาเป็น GFPT นะคะ เมื่อวานก็วิ่งสวนขึ้นมานะคะ พร้อมสัญญาณจากเครื่องมือ Modified Stochastic ในกราฟ 120 นาทีนะคะทำให้ภาพเนี่ยค่อนข้างเป็นสัญญาณฟื้นตัวแล้วก็มีโมเมนตัมดีนะคะ แนวรับของ GFPT จะอยู่ที่9.70 บาท ต้าน 10บาท20 กับ 10บาท50 แล้วก็cut loss ที่9บาท50 นะคะ ตัวสุดท้ายเป็น CK นะคะ CK เนี่ยมีแรงเหวี่ยงขึ้นมาในช่วงท้ายนะคะ ปิดค่อนข้างสูงนะคะ หลังจากที่ลงลึกไปในระหว่างวันนะคะ แท่งเทียนก็กลับมาฟื้นตัวดีอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มีสัญญาณการที่ตัดขึ้นมาปิดเหนือ Signal Line ของเครื่องมือระยะสั้นด้วยนะคะ CK ก็จะมีแนวรับอยู่ที่ 19บาท20 นะคะ แนวต้านแรก 20 บาท ถัดไป 20บาท50 แล้วก็วางจุด cut loss ที่ 18บาท90 ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ